วันที่รอคอยการสิ้นสลายของลัทธิคอมมิวนิสต์จีนและรัสเซีย เมื่อโจไบเดนก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา ปีหน้าปูตินผู้นำรัสเซียจะก้าวลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีของประเทศรัสเซีย เนื่องจากแพทย์ฟันธงว่าปูตินป่วยหนักเป็นโรคพาร์กินสัน เมื่อปูตินลงจากอำนาจ มาเฟียหลายก๊กที่ปูตินควบคุมอยู่ในประเทศก็จะเป็นอิสระ และทั้งหมดจะพึ่งพาโจไบเดน เพื่อแต่ละก๊กจะขึ้นมามีอำนาจในประเทศรัสเซียแทนปูติน แม้ว่าปูตินจะมอบอำนาจให้กับคนที่ใกล้ชิดตนเอง แต่บารมีและความเด็ดขาดยังห่างชั้นมากจากปูติน และที่สำคัญรัสเซียที่นั่นเขาเจรจากันด้วยกระสุนปืนในระบบคอมมิวนิสต์มาเฟีย และก็เข้าทางพวกพรรคเดโมแครตของสหรัฐอเมริกา ที่ไหนมีความขัดแย้งจมูกจะไวยิ่งกว่านกแร้ง และล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา พม่าได้เปิดฉากยิงขีปนาวุธขับไล่เครื่องบินของจีน4ลำ ที่บินข้ามเข้าไปในเขตของพม่าในเขตดินแดนความขัดแย้ง ในเทือกเขาหิมาลัย หลังจากที่จีนเพิ่งประกาศจะรับซื้อข้าวสารจำนวนมากจากพม่าก็ตาม พม่าโดยการนำขององซานซูจี ประธานที่ปรึกษารัฐบาลพม่า อาจจะพิจารณาเรื่องการเข้าร่วมกับพันธมิตรในประเทศอาเซียน ในการปกป้องเขตน่านน้ำในทะเลจีนใต้ เพื่อขับไล่ประเทศคอมมิวนิสต์จีนและสีจิ้นผิง หลังจากที่เงียบไปนานและไม่ได้แสดงท่าทีใดๆเหมือนประเทศไทยที่วางตัวเป็นกลาง หลังจากที่จีนได้ขโมยเอาแผ่นดินในเขตพิพาทกับอินเดียไปได้ถึง 100 ตารางกิโลเมตร ก็ทำให้พม่าต้องคิดหนักและเริ่มไม่ไว้วางใจสีจิ้นผิง หลังจากการปรากฏตัวขึ้นของเครื่องบินรบ4ลำของจีน ที่บินสำรวจพื้นที่รอยต่อของประเทศในเขตพื้นที่พิพาท การส่งทหารมาซ้อมรบในเขตพรมแดนติดกัน ที่ผ่านมาของคอมมิวนิสต์จีน ที่ไม่ได้ขีดเส้นแดนที่ชัดเจน ล้วนเป็นแผนการขโมยแผ่นดินของชาติอื่นๆ ตามนิสัยของผู้นำที่เป็นสุนัขจิ้งจอกแห่งเอเชีย และการเชื่อมั่นว่าโจไบเดนจะได้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอย่างแน่นอน การเคลื่อนไหวของพม่าโดยนางองซานซูจีก็เริ่มชัดเจนขึ้น ในการเลือกข้างและถอยตัวออกห่างจากจีน ซึ่งสอดคล้องกับทีท่าของอดีตนักการทูตของสิงคโปร์ ที่ประกาศให้ประเทศกลุ่มอาเซียนขับประเทศเขมรและลาวออกจากกลุ่มอาเซียน ที่เชื่อมั่นว่าสองประเทศนี้คือลูกไล่สมุนของจีนไปแล้ว 100% และจะไปเป็นประเทศที่นำภัยร้ายมาสู่กลุ่มประเทศอาเซียน ที่มีปัญหาพิพาทกับประเทศจีน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ ที่มีปัญหาการค้ากับจีนอย่างหนัก อดีตการนักการทูตของสิงคโปร์คนนี้กลับทำตัวนิ่งเฉย โจไบเดนเคยประกาศหาเสียงว่า หากเขาชนะการเลือกตั้ง เขาจะให้บทเรียนที่แสนเจ็บปวดที่สุดกับประเทศคอมมิวนิสต์จีน ทางสงครามการค้าและพร้อมที่จะทำสงครามกับจีนทุกรูปแบบ และให้เรื่องมันจบลงภายใน1 สัปดาห์ และครั้งหนึ่ง ในสมัยที่เขาเป็นรองประธานาธิบดีในสมัยโอบามา โจไบเดนคนนี้ที่บอกว่าจีนคือภัยร้ายที่คุกคามโลกตัวจริง ในการไปเยือนประเทศจีนและได้พูดคุยกับสีจิ้นผิง แม้ว่าไบเดนจะพยายามสานสัมพันธ์กับจีน เรื่องที่จีนกำลังพัฒนาอาวุธและระบบเครือข่ายทางโทรศัพท์ที่ส่งผลกระทบต่อสหรัฐอเมริกาโดยตรงได้ แต่วันนั้นสีจิ้นผิงไม่เคยมองโจไบเดนอยู่ในสายตาเลย และยืนกรานว่าจีนจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับสหรัฐทั้งเรื่องของการค้า และการขยายเครือข่ายส่งสัญญาณโทรศัพท์ไปในทั่วโลก โจไบเดนจึงออกมาให้สัมภาษณ์ว่า มันน่าแปลกใจที่สีจิ้นผิง มีความมั่นใจว่าจีนจะเป็นมหาอำนาจโลกได้โดยไม่สนใจประเทศสหรัฐอเมริกาเลย และไม่สนใจว่าจีนจะเป็นภัยร้ายคุกคามประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย และวันนี้โจไบเดนจะกลับมาในฐานะประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา และเขาจะกลับมาจัดการกับสีจิ้นผิงกับ CCP จีนด้วยแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด และพม่าสิงคโปร์ที่เคยเป็นลูกไล่ของจีนมาโดยตลอด รวมไปถึงกลุ่มประเทศที่มีข้อพิพาททางการค้ากับจีน และในเขตพิพาททางทะเลจีนใต้ ทะเลตะวันออก ก็เริ่มออกมาเคลื่อนไหวตอบโต้จีนเพิ่มขึ้น และความห่วยความซวยทั้งหมด ก็จะไปออกที่ประเทศเขมรและลาว สองประเทศนี้จะถูกโดดเดี่ยวไปพร้อมกับจีน การเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐนั้นไม่ได้เกี่ยวกับจีนเลย ประโยคนี้คงไม่มีทางหลุดออกจากผู้นำของจีนอย่างสีจิ้นผิงแน่ๆ อย่างที่เขารู้ๆกันอยู่ว่า จีนและสหรัฐเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานพอสมควร เหตุเพราะสหรัฐมองจีนว่ามีโอกาสแย่งตำแหน่งความเป็นหนึ่งของสหรัฐไป ดังนั้นแล้วเมื่อเกิดการเลือกตั้งก็ไม่แปลกที่ในตอนนี้หลายคนคงนั่งวิเคราะห์ระหว่างทรัมป์และไบเดน ใครจะขึ้นมาและจะส่งผลกระทบอย่างไรกับจีน ทรัมป์ลองย้อนกลับไปดูวีรกรรมของทรัมป์ผู้นำที่มีลูกบ้าและกล้า ที่จะแย่จมูกมังกรตั้งแต่วันแรกที่ได้รับการแต่งตั้งประธานาธิบดีโดยการรับสายไช่อินเหวินประธานาธิบดีไต้หวัน ช่วงแรกทุกคนคิดไปว่าทรัมป์โง่ที่กล้ารับสายโทรศัพท์ แต่ทุกคนคิดผิดทรัมป์รู้ดีอยู่แล้วว่าการกระทำแบบนี้สีจิ้นผิงต้องไม่พอใจแน่ๆ แต่ทรัมป์ก็สวนกลับมาด้วยเหตุผลที่ว่าสหรัฐจำเป็นต้องเดินตามเกมจีนอย่างเดียวเหรอ และนั่นก็เป็นจุดที่ทำให้สหรัฐและจีนทำสงครามการค้ากันมา และทวีความรุนแรงขึ้นในปี 2019 หากทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีต่อไปในครั้งนี้ ก็จะคงหนีไม่พ้นที่จะทำตัวเป็นกระทิงหนุ่ม วิ่งเข้าหาผ้าแดงเหมือนแต่ก่อน แต่การกระทำของทรัมป์เอาจริงๆ ก็ดูเหมือนจะส่งผลกระทบกับจีนในระดับหนึ่ง แต่ก็เป็นเพียงแค่ผลกระทบระยะสั้นๆ และจีนเองก็ผ่านสมรภูมิมายาวนาน ก็คงพอหาวิธีรับมือกับทรัมป์ได้ไม่ยากไบเดน หากไบเดนได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ ยังไงก็ไม่มีทางจบเรื่องการบาดหมาง ระหว่างจีนกับสหรัฐได้อยู่ดี เพราะข้อเหมือนของทรัมป์และไบเดนคือ American First มีคนเคยกล่าวไว้ว่าไบเดนไม่มีกลยุทธ์เท่าทรัมป์และอาจจะถูกเดาทางได้ง่ายกว่า อาจจะกลับมาใช้กลยุทธ์ของโอบามาที่ล้อมจีนมากกว่าที่จะปะทะกับจีน กฎเกณฑ์ของการค้าของจีนและสหรัฐอเมริกาจะถูกตั้งขึ้นมาใหม่ และไบเดนจะพยายามล้อมจีนให้อยู่ในกฎของไบเดน แต่สีจิ้นผิงเองก็เป็นผู้นำที่คาดการได้ยากมาก ผลกระทบจากผู้นำสหรัฐต่อไทย แต่หากไบเดนขึ้นมาและกลับไปเข้า TPP หรือที่ตอนนี้ชื่อว่า CPTPP ไทยเองก็จะหนาวหนาวร้อนร้อน เพราะเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าสหรัฐยังคงเป็นตลาดที่ไทยต้องการเป็นอย่างมาก หากสหรัฐเข้าร่วม CPTPP ก็มีโอกาสที่อุตสาหกรรมต่างชาติส่วนใหญ่ที่เข้าร่วม CPTPP จะถอนโรงงานและการผลิตในไทยไปที่เวียดนาม เพราะต้องการผลประโยชน์ด้านภาษี ส่วนที่ทรัมป์ประกาศยกเลิก GSP กับไทยก็มีผู้เชี่ยวชาญบางท่านได้ออกมาบอกว่าที่แท้จริงแล้ว การถูกตัดสิทธิ์อาจจะส่งผลกระทบต่อไทย แต่ก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่ เพราะสินค้าบางตัวของไทยก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ GSP และอาจจะเป็นการดีที่ทำให้สินค้าชนิดนั้นมีโอกาสในการต่อรองราคาเพิ่มมากขึ้น สรุปไม่ว่าทรัมป์หรือไบเดนจะขึ้นมาครองตำแหน่งผู้นำสหรัฐก็ตาม จะส่งผลกระทบกับจีนแน่ๆ ต่างกันที่ว่าผลกระทบจากทรัมป์จะเป็นระยะสั้น แต่ผลกระทบจากไบเดนจะเป็นระยะยาว และไทยเองก็ควรจับตาและตั้งรับการกระทำของผู้นำจีนและสหรัฐอเมริกาเช่นกัน เพราะไม่ว่าจะใครจะทำอะไรกับไทยก็ล้วนได้รับผลกระทบทั้งสิ้น และเพื่อนๆคิดว่าหากเกิดสงครามการค้าขึ้นมา ไทยจะอยู่ฝ่ายไหนกันแน่